สวัสดีค่ะ หมอชื่อกรชนกจินดารัตน์หรือหมอเดีย เป็นกุมารแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาล ที อาร์ พี เอช ค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกนะคะ โดยโรคไข้เลือดออกหรือไข้ไวรัส Dengue เองเนี่ยเป็นโรคที่พบได้ทั้งปีค่ะ สามารถพบทั้งในเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ จะเจอมากในช่วงฤดูฝน อาการของโรคนี้นะคะ จะมีไข้สูง โดยระยะไข้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน ในเด็กเล็กเองอาจจะบอกอาการกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ เด็กจะร้องกวน หรือว่าโยเยกว่าปกติ ในเด็กโตที่สามารถบอกอาการกับคุณพ่อคุณแม่ได้ เด็กอาจจะบ่นปวดเมื่อยตามตัว ปวดศีรษะ หรือว่ากินไม่ได้ อาเจียน นอกจากนี้เด็กบางคนอาจจะมีอาการของเลือดออก เช่น ถ่ายดำ กำเดาไหล หรืออาเจียนเป็นเลือด สำหรับการรักษาในโรคไข้เลือดออก เราไม่มีการรักษาที่เฉพาะ จะมีการรักษาประคับประคองตามอาการค่ะ โดยอาจจะมีไข้สูงเนี่ย เราจะให้เป็นยาพาราเซตามอลในการลดไข้ จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงยาลดไข้สูงในกลุ่มแอสไพริน หรือไอบูโพรเฟน เพราะยาเหล่านี้จะทำให้เลือดออกง่ายขึ้นในโรคไข้เลือดออกค่ะ นอกจากนี้จะต้องดูแลให้เด็กทานน้ำให้เพียงพอ ทั้งน้ำเปล่าและน้ำเกลือแร่ สำหรับอาการอันตรายที่คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตและพาผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาลนะคะ ได้แก่ เด็กทานอาหารไม่ได้ อาเจียน สอง เด็กปัสสาวะออกน้อย หรือไม่ปัสสาวะเลยในช่วง หก ชั่วโมงที่ผ่านมา สาม เด็กมีอาการของการเลือดออก เช่น อาจจะเป็นถ่ายเป็นเลือด กำเดาไหล หรือถ่ายดำ สี่ ในช่วงที่มีระยะไข้ลง แต่เด็กกลับมีอาการแย่ลง กระสับกระส่าย อาการเหล่านี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องพามาที่โรงพยาบาลนะคะ และหากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดพบว่าบุตรหลานมีอาการเจ็บป่วย หรือต้องการจะปรึกษาปัญหาสุขภาพ สามารถมาพบหมอได้ที่โรงพยาบาล ที อาร์ พี เอช โดยหมอจะออกตรวจในวันอาทิตย์ถึงพฤหัส ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ